สหพันธ์ฟุตบอลยูฟ่าประกาศคืนเงินค่าตั๋วให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนที่เดินทางเข้ามาชมเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศที่เจอกับเรอัลมาดริดที่สนามสตาดเดอฟรองซ์กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมปีที่ผ่านมาค่ะโดยเกมดังกล่าวค่ะเป็นทีมราชันชุดขาวเฉือนชนะทัพหงแดงไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่สิ่งที่เป็นประเด็นใหญ่กลับเป็นเหตุการณ์ก่อนเริ่มเกมค่ะซึ่งเหตุการณ์เกิดความวุ่นวายขึ้นจนถึงขั้นต้องเลื่อนการแข่งขันออกไป สามสิบเจ็ด นาทีเนื่องจากแฟนบอลจำนวนหนึ่งเข้าสนามไม่ได้แม้จะมีตั๋วแล้วก็ตามนะคะขณะที่ตำรวจที่มาดูแลความปลอดภัยบีบให้แฟนบอลมายืนแออัดกันก่อนเข้าสนามค่ะจนนำไปสู่ความวุ่นวายนอกจากนี้ค่ะเหตุการณ์ยังบานปลายไปจนถึงขั้นที่เจ้าหน้าที่ตำรวจยิงแก๊สน้ำตาและสเปรย์พริกไทยใส่ฝูงชนซึ่งต่อมาค่ะยูฟ่าอ้างว่าเป็นความผิดของแฟนบอลลิเวอร์พูลที่เดินทางมาถึงสนามช้าค่ะซึ่งหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะลิเวอร์พูลและเรอัลมาดริดได้เรียกร้องความรับผิดชอบจากยูฟ่าก่อนที่องค์กรลูกหนังยุโรปค่ะจะแถลงขอโทษทั้งสองสโมสรล่าสุดยูฟ่าแถลงการระบุว่าการคืนเงินจะมีให้กับแฟนบอลทุกคนที่ไม่ได้เข้าสนามกีฬาตามเวลาที่กำหนดไว้ค่ะแนวทางการคืนเงินพิเศษนี้จะครอบคลุมส่วนแบ่งการจัดสรรบัตรของกองเชียร์ลิเวอร์พูลทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบแปด ใบนอกจากนี้ค่ะรายงานระบุว่ายูฟ่าจะต้องคืนเงินให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลในกรณีรวมแล้วเป็นเงินจำนวน สามจุดห้า ล้านยูโรค่ะ